สดไม่ได้ใส่แอป เนี่ยค่ะ เห็นไหม ทาเสร็จประมาณ2 นาทีก็จะเป็นแบบนี้ปกติ อีกตัวก็จะเป็นตัวเซรั่มนะคะหน้าได้เหมือนกัน ตัวของรังนกเนี่ยนะคะมันจะมีสารไซยาลิกเรียกว่ากรดอะมิโน โพลีเปปไทด์มากกว่า 53 ชนิดนะคะในวิจัยเขียนไว้แบบนี้เลยว่า 53 ชนิดกรดอะมิโนของรังนกนางแอ่นเนี่ย แล้วตัวพวกเนี้ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า growth factor EGF เนี่ย พวกนี้มันจะเป็น anti aging แบบขั้นสูงปี๊ดเลยอะค่ะไกลโคโปรตีนในรังนกตัวเนี้ยมีน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมีคาร์บอนจำนวน 9 อะตอม อันนี้คือวิจัยนะคะสละอ่านตามวิจัยเลย N-acetyl neuraminic acid หรือว่า NANA นานาตัวนี้นะคะมันจะช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะก็คือเป็นสาเหตุของการเกิดผิวหมองคล้ำนั่นเองวิจัยรังนกนี่มีเยอะมาก